สบายดีสบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อสบายดีปีใหม่เด้อทุกคน มื้อนี้น้องลี่สิเป็นลิ้นสงกรานต์แบบที่คนไทยเพิ่นลิ้นกันทุกคน นั่นก็คือเพิ่นลิ้นกลางคืนเนาะ ตอนนี้เวลานี้มันสองทุ่มทุกคน น้องลี่กำลังสิออกจากโรงแรมไปลิ้นสงกรานต์อยู่ยูดีทาวน์เนาะทุกคนเนาะ อ่าใจแท้แม่นอยากไปถ่ายบรรยากาศมาให้ พี เอฟ ซี เบิ่งซื่อๆน้องลี่บ่อยากเปียกน้ำแล้วเพราะว่าเปียกมาสามมื้อ สามมือตั้งแต่ลิ้นอยู่หนองคายมาพุ่นเลยทุกคนเนาะสี่มือน้องลี่แพ้มาหมดเลยบ่บ่ฮู้ว่าแพ้อีหยังเนาะทุกคน แล้วกะมื้อนี้ถ้าเลือกได้แท้กะบ่อยากเปียกเนาะ ถ้าแต่ว่าถ้าเปียกกะบ่เป็นหยังทุกคน ถ้าหากมีคนฮดน้องลี่หรือปะแป้งน้องลี่น้องลี่ก็สิไปปะแป้งเพิ่นลิ้นนำเพิ่นแบบปกติเลย ถ้าหากบ่มีคนปะแป้งกะจะไปถ่ายภาพบรรยากาศมาฝาก พี เอฟ ซี ซื่อๆเนาะ แล้วกะสิกลับมาห้องทุกคน ความจริงหั้นน่ะ เพิ่นหันลิ้นจนซอแจ้งกับมีทุกคนเนาะโอ้สุดยอดเลยน้องลี่ก็หากะเห็นปีนี้แหละทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันทุกคน แล้วก็มาเบิ่งสภาพหลังจากที่เป็นลิ้นแล้วสิเป็นจังใดเนาะรอทายติดตามเบิ่งจนจบคลิปเด้อทุกคน เพราะว่าสภาพตั้งแต่อยู่หนองคายมาจนฮอดอุดร วันที่สิบสี่วันที่สิบห้ามื้อนี้ก็คือสภาพหลังจากที่เป็นลิ้นมาก็คือเบิ่งบ่ได้เลยนะทุกคนเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปลิ้นสงกรานต์กันทุกคน
ตอนนี้สิฮอด สองทุ่มครึ่งแล้วทุกคน คนยังเต็มอยู่ โอ้เพิ่นจุดพลุ จุดอีกบ่ รถติดเลยทุกคน รถติดแหงเมื่อกี้นี่เข้าไปอยู่ดีทาวมาแล้วทุกคน ก็บ่เห็นคนหลายเด้อเนาะไปอยู่บ่อนโซนอาหารนะหรือว่าไปบ่ถึกบ่อนวะทุกคนบ่ค่อยเห็นคนเนาะสิมีคนอยู่บ่อนพูนกายรางรถไฟไปพูนทุกคนเดี๋ยวน้องลี่สิขี่ซอยนี่ไปหาเซ็นทรัลทุกคนเพราะว่าน้องลี่มีแนวอยากกินอยู่เซ็นทรัลฮะเนาะ รถติดเลยแถวนี้นะ บุญนะ โอ้เพิ่นกำลังม่วนเนาะ ทุกคนตอนนี้น้องลี่อยู่หน้าเซ็นทรัลแล้วสิมาเบิ้งกันพี่พลอยชมพูเนาะคนเต็มเลยตอน นี่นะไปอยู่ที่เขาหั่น อัน เพิ่นกินเหล้ากินเบียร์หลาย มานี่ดีกว่าไป
ม่วนละโอ้ยม่วนอยู่สามคนนี่ล่ะสวยประคองชีวิตให้กลับบ้านเด้อ
โตบ้านไหน
บ้านบ้านเข้าบ้านหนองกระแก่ โอเคตอนนี้พร้อมสนุกกันหรือยัง
พร้อมยังพร้อม
พร้อมเสียงมาได้เว้ย
ส่งต่อความสนุกให้กับดีเจซันดี้ซันดี้
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
จักกินอันนี้แหละทุกคน
เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่สมดังตั้งใจ คิดกัน สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่สมดังตั้งใจ คิดกัน สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่สมดังตั้งใจ คิดกัน สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดกัน สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดกัน สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดกัน สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้า สงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดกัน
นี่คือสภาพของคนที่บอกว่าจะไม่ให้โดนน้ำ บ่ให้ถึกเป้งโอ้สันทุกคนโห มืดสภาพทุกคน โอ้ตอนแรกน้องลี่ว่าสิไปยูดีทาวทุกคน อันอยู่ในคลิปมันแทบสิบ่ได้เว้าอย่างเลยเด้อเพราะว่าแบบเสียงเพลงดังแหงทุกคนตอนแรกน้องลี่ว่าสิไปยูดีทาวน้องลี่ก็ไปแว่เบิ่งแล้วไปเบิ่งกะคน อ่ามื้อนี้หันคนส่วนหลายหันสิไปอัน เซ็นทรัลทุกคนเพราะว่าพี่พลอยชมพูเพิ่นสิมาน้องลี่ก็ไปท่าเบิ่งทุกคนตั้งแต่ตอนอัน สองทุ่มน้องลี่ออกไป จนตอนนี้สามสี่ทุ่มแล้วทุกคนยังบ่เห็นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขึ้นอ่าลิ้นจักโมงขึ้นห้องเพลงจักโมงเนาะน้องลี่ก็เลยมาก่อนทุกคนเพราะว่าแบบ ระหว่างที่ขี่รถไปนะเพิ่นหดน้ำเนาะแล้วก็ปะแป้งทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้พื้นของน้องลี่ให้มันเริ่มขึ้นเริ่มคันอีกแล้วน้องลี่ก็เลยกลับมาห้องทุกคนเพื่อที่สิมาอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนเนาะ ถ้าเบิ่งพี่พลอยชมพูบ่ไหวทุกคน เออน้องลี่ก็คลิปนี้ก็ได้เห็นแล้วทุกคนว่าเออคนไทยเพิ่นลิ้นสงกรานต์กลางคืนแท้ๆทุกคน เนาะเพิ่นลิ้นสงกรานต์กลางคืนระหว่างที่ขี่อันระหว่างที่ขี่รถมาที่พักโรงแรมนะทุกคนคนก็คือยังเต็มถนนเลยทุกคนจนแบบ อัน รถจน แย่กันนะทุกคนเนาะ ครั้งแรกทุกคนที่แบบเห็นว่าเพิ่นบลิ้นสงกรานต์ตอนสวยน้องลีกะใหญ่มาแบบลิ้นสงกรานต์ตอนสวยค่ำแล้วก็ไปนอนสินะเนาะทุกคนเนาะ เออน้องลี่พยายามแบบ สิเฮ็ดคือเพิ่นแล้วทุกคนแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้นะสัญชาตญาณมันบอกว่าค่ำแล้วควรไปนอนสินะทุกคนเนาะก็เลยน้องลี่ก็เลยได้มานอนทุกคน อืมแล้วก็อีกอย่างก็น้องลี่บ่สบายแด่ทุกคนแล้วก็ต้องได้กลับมาห้องเพื่อตัดคลิปมื้ออื่นน้องลี่จะเดินทางออกเมือทุกคนก็เลยว่าขอมาพักผ่อนซะเนาะถ้าหากน้องลี่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเวียกแบบนี้น้องลี่มีเวลาลิ้นคือเพิ่นฮะน้องลี่ก็น่าจะอยู่ได้อยู่ทุกคนแต่อันนี้มีหน้าที่ที่ต้องเฮ็ดก็เลยขอบ่ลิ้นดึกเนาะน้องลี่นอนดึกแล้วเป็นคนที่แบบนอนดึกแล้วสิแบบตั้งทรงรุดความดันรุดนะทุกคนโอ้โอ้ยุงโอ้ยุงตัวบักใหญ่ทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวไปอาบน้ำสระผมแล้วก็ขอตัวพักผ่อนกันเด้อทุกคนเด้อเนาะน้องลี่คิดว่าโอ้แล้วก็เป็นครั้งแรกทุกคนที่น้องลี่ได้เห็นแบบอันวัยรุ่นไทยพร้อมเพรียงกันเต้นอยู่ท่ามกลางน้ำลงมาเนาะอันนี้ก็คือแบบได้เห็นหลายอย่างเห็นทุกคนมาปีนี้นะเนาะไปกรุงเทพปีกายนี่ก็คือแบบน้องลี่บูฮูเดียวเพื่อนลิ้นกลางคืนกลางคืนแล้วน้องลี่ก็ไปนอนทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีสวัสดีปีใหม่เด้อ